สวัสดีตอนเช้าเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 วันที่ 15 เป็นวันพญาวันนี่กะ เป็นวันพญาวันเจ้า แต่ว่ากวางกับแม่ก็ได้ห่อขนมแล้วก็ห่อนึ่งไปละ แล้วก็ขนทรายไป วันนี้ก็จะเป็นวันที่จะมาทำบุญใส่บาตร แล้วก็เอาตุงเจ้า เอาตุงไส้หมู เอาตุงไปปักตี้กองทรายตี้วัดของเฮาเจ้า ตี้วัดวันนี้ก็บ่ได้มีกิจกรรมอะหยังนักสักเท่าใด แต่ก็ยังมีประเพณีอะหยังให้เราร่วมอยู่นะเจ้า ก็จะมีทำบุญตักบาตรบ่ดาย แล้วก็ ก๋านขนเจดีย์ทรายเข้าวัด แล้วก็เอาตุงเอาหยังไปตานเจ้า กวางกับแม่ก็กำลังจะเดินไปวัดเจ้า เจ้า เดี๋ยวคนจะหลาย <laughs> มาขวายหน่อย ปักตุงอย่างเดียวอย่า แล้วขนมหยังมาใส่ก่อ
อันนั้นน่ะ ถุงว่าน้อยเดี๋ยวจะมีต่อเข้ามา
นี่เป็นก่อ
เจ้า เจ้า
นี่แล้วกวางก็จะเอาตุงมาปักนะเจ้า ปักในสายสิญจน์นี่เนาะ
เจ้า ปักในสายสิญจน์เลย
หลังจากตี้เฮาตุงปักทรายแล้วนะเจ้า แล้วก็ใส่บาตรตะกี้ละ อันนี้ก็จะไหว้พระธาตุนะเจ้า
เนาะ ไหว้พระฮับศีลเนอะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ
เช้านี้ก็เสร็จภารกิจในก๋านทำบุญตักบาตรนะเจ้า แม่กวางกับแม่ก็เตียวปิ๊กบ้าน เตียวปิ๊กบ้านต่อละเจ้า วันพูก วันพูกก็ยังมี ในวัดก็ยังมีกิจกรรมในก๋านใส่ข้าวลดเคราะห์นะเจ้า เดี๋ยววันพูกก็จะมาวัดกั๋นแหมกำนึ่ง แล้วตอนนี้ก็เป๋นเช้าวันตี้ 16 นะเจ้า วันตี้ 16 ก็จะเป๋นวันปากปี๋ วันปากปี๋ก็คือเป๋นวันตี้เฮาต้องกิ๋นแก๋งมะนุนเจ้า แก๋งมะนุนก็คือแก๋งขนุน คือก๋านเอาขนุนอ่อนๆ นะเจ้ามาแก๋ง อันนี้ก็จะเป๋นแบบแก๋งแบบเมืองเหนือเจ้า ก๋านกิ๋นแก๋งขนุนน่ะ ในวันปากปี๋ก็จะเจื้อว่าจะมีสิ่งดีๆ คอยหนุนนำค้ำจุนเฮาตลอดทั้งปี๋เจ้า ก็แบบจะทำหื้อแบบชีวิตตลอดปี๋เฮาเนี่ย มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา มีแต่สิ่งดีๆ อุดหนุนเฮาอยู่ อันนี้ก็เป๋น มันก็เป๋นแก๋งมงคลในช่วงปากปี๋ตี้ทุกบ้านในคนเมืองเหนือเฮาต้องกิ๋นกั๋นเจ้า กวางก็จะมากิ๋นแก๋งขนุน เพื่อเป๋นสิริมงคลก่อน ข้าวนึ่งอุ่นๆ ข้าวนึ่งนี่ก็จะเป๋นข้าวขาวผสมกับข้าวก่ำดอยนะเจ้า ก็จะมีสีออกม่วงนิดๆ กิ๋นกับแก๋งขนุนเจ้า แล้วก็เถิงเวลากิ๋นแก๋งขนุนละเจ้า นี่ก็เป๋นแก๋งขนุนตี้กวางตักมา คือทุกบ้านต้องกิ๋น คือถ้าไปปะใผจาวบ้านต๋ามนี้บ่ต้องถามเลยว่าวันนี้กิ๋นข้าวกับหยัง ทุกคนต้องตอบว่ากิ๋นแก๋งขนุนเจ้า ทุกคนก็จะแบบ ต้องกิ๋นกั๋น เพื่อความเป๋นสิริมงคลเจ้า อร่อย มะหนุนอ่อนขนาด คือคนเมืองเฮาเนี่ยก็จะเอาแบบมะหนุนเนี่ยมาประกอบอาหารเจ้า มะหนุนนี่ก็คือแบบเอาเป๋นขนุนอ่อนเนาะ นิยมเอาขนุนอ่อนมาประกอบอาหาร หลักๆ ก็คือจะเอามาแก๋ง มาแก๋งขนุน หรือว่าจะมา ตี้เด็ดๆ ของมันก็คือจะแบบมาต๋ำ ต๋ำขนุนก็จะเด็ดเหมือนกั๋นเจ้า ลำ อาจจะมีเฉพาะในภาคเหนือเจ้า ตี้เอาขนุนอ่อนมาประกอบอาหาร กับข้าวนึ่ง กิ๋นข้าวก่อน เดี๋ยวเฮาจะไปวัดก่อน ตามด้วยขนมจ๊อกตี้เฮาห่อกั๋นตะวาเจ้า ร้อน <laughs> มือข้างนึ่งก็ถือกล้อง ข้างนึ่งก็แกะขนมจ๊อก ก็จะลำบากนิดนึง ว้าว มาแล้ว ร้อน ข้าวนึ่งติด อร่อย แล้วก็ถึงเวลาไปวัดอีกแล้วเจ้า เดี๋ยวกวางก็จะไปวัดไปทำบุญวันปากปี๋ตี้วัดเจ้า ต๋อนนี้อยู่หน้าบ้านก่ำลังรอแม่เจ้า แม่ก่ำลังเอาดอกเอาทรายมา เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทำบุญกั๋นต่อเจ้า
อันนี้ก็เป๋นทรายตี้เฮาเอามาจากบ้านนะเจ้า เฮาก็จะมาหื้อเปิ้นทำบุญร่วมพิธี ทำเสร็จก็จะเอาทรายเนี่ยไปไว้ตี้บ้านเพื่อเป๋นสิริมงคลเจ้า นี่ก็เป๋นน้ำขมิ้นส้มป่อยเจ้า
ระหว่างนี้นะเจ้า เฮาก็จะมีเป๋นอันดินน้ำมัน เฮาจะเอาดินน้ำมันอะมาปั้นเป๋นปี๋เกิด ปั้นเป๋นปี๋เกิด แล้วก็เหมือนกับเป๋นตั๋วแทนปี๋เกิดของเฮา แล้วก็จะเอาไปใส่ในแต๊ะเจ้า กวางเกิดปี๋แพะเจ้า แล้วกวางก็จะปั้นเป๋นรูปแพะ แพะต้องมีเขา แพะต้องมีหนวด มีเขา มีหนวด มีขา นี่เจ้า นี่คือแพะ แพะอ้วนใช่ นี่เจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเอาแพะเนี่ยเป๋นตั๋วแทนของเฮาไปใส่ในแต๊ะ
หลังจากตี้เฮาปั้นอย่างเสร็จแล้ว เฮาก็เอามาใส่ในแตะนะเจ้า แตะก็จะมีอยู่สี่แตะ แต่ละแตะก็จะแบบเป๋นตั๋วแทนของสี่ทิศเจ้า เป๋นก๋านลดเคราะห์ทั้งสี่ทิศรอบด้านของเฮาเลยเจ้า เปิ้นก็ปั้นเสร็จละ มีแพะ มีบ้าน มีสร้อยทอง แม่กวางก็จะเอาใส่ในแต่ละแตะเจ้า
วันนี้ใผจะมีโชคมีลาภ
หลังจากตี้ตุ๊เจ้าทำพิธีเสร็จแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอาน้ำส้มป่อยมาตบ มาประมาณตบหัวพรหมอยู่บนแตะทุกสี่ทิศนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋านลดเคราะห์เจ้า แม่กวางก็เอาน้ำส้มป่อยตี้ตุ๊เจ้าทำพิธีมาละ ก็ก่ำลังจะเอาไปตบลงบนแตะเจ้า เพื่อเป๋นก๋าน
ผมก็บนไว้แล้วนะ
เป๋นสิริมงคลวันปากปี๋
ได้วันใดนะผมจะสร้าง
เวลาก็ร่วงเลยมาถึงวันตี้ 16 เมษาช่วงแลงเจ้า ช่วงแลงนี่ก็จะมีก๋านมารวมตั๋วกั๋นตี้วัดแหมเจ้า เป๋นก๋านส่งท้าย ก็คือจะมีก๋านจุดเตียนเพื่อสะเดาะเคราะห์ จะมีเตียนอยู่สามอัน มีสืบชะต๋า โชคลาภ แล้วก็สะเดาะเคราะห์เจ้า เฮาก็จะเอาอันเนี้ย เตียนเนี่ยมาจุดตี้พระธาตุเจ้า ขอบคุณเจ้า ไข่มงคลกะ
เจ้า
<laughs> แจกไข่มงคล แล้วก็จะอันจุดเตียนตี้พระธาตุเจ้า ในเตียนก็จะแบบเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของเจ้าของ แล้วก็จุดเจ้า เพื่อเป๋นก๋านสะเดาะเคราะห์ในวันปากปี๋นี่เองเจ้า จุดเตียนแล้วเฮาก็จะเอามาต๋ามตี้บริเวณของพระธาตุนะเจ้า นี่ก็จะมีคนมา อันนี้หลายคนละ เฮาก็หาพื้นที่ว่าง พยายามบุญที่มันตั้ง ต้องขุดก่อน แล้วนี่ก็เป๋นกิจกรรมดีๆ ในช่วงวันสงกรานต์ของก.กวางปาแอ่วนะเจ้า แล้วต่อไปก.กวางปาแอ่วจะปาไปเยียะอะหยัง หรือจะปาไปแอ่วตี้ไหน ฝากท่านผู้ชมติดตามชมในตอนต่อไปก่อนนะเจ้า วันนี้ก.กวางปาแอ่วขอลาไปก่อน แล้วปะกั๋นใหม่เจ้า